สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดจุคู่จุคนเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวใบเฟิร์นคือเก่าเนาะ สิเป็นพี่น้องฝั่งลาว ฝั่งไทย ทั้งต่างประเทศ สาวใบเฟิร์นก็ขอกราบสบายดีเบิดจุคู่จุคนเนาะ วันนี้ก็มาพบมาพ้อกับสาวใบเฟิร์น กะสาวใบเฟิร์นสิเฮ็ดหยังเนาะ มื้อนี้ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยพี่น้อง ซึ่งสาวใบเฟิร์นก็อยู่เฮือนอยู่ซานคือเก่าเนาะ เพราะว่ายังบ่ได้ไปเฮือนน้องน้ำผิงเนี่ยพี่น้อง เพราะว่าสาวใบเฟิร์นก็กำลังสิแบบซักเครื่องซักตากเสื้อผ้าน้องบิวเลยพี่น้อง เพราะว่าน้องบิวเพิ่นออกไปกับแม่ย่าอยู่นาเนาะ แต่ว่าเพิ่นว่าให้สาวใบเฟิร์นน่ะไปเอาทีหลังเด้อนะ เพิ่นว่าให้โทรมาเนาะ แต่น้องบิวเพิ่นไห้เพิ่นหยังแหละ ให้แม่ย่าโทรมาบอกเนาะ เดี๋ยวเฮาก็สิไปเอาเพิ่นได้ เพราะว่าแม่ย่าเพิ่นอยากเอาไปนานำ เพิ่นคิดฮอดหลานเนาะ ถ้าว่ามีหลานเนี่ยเพิ่นก็บ่ได้ไปเลยพี่น้อง อยู่แต่เฮือนกับหลานเนาะ เพราะว่ามีหลานได้เว้าก็ๆ แก๊กๆ กับหลาน แต่เพราะว่าหลานก็ไปเป็น กำลังเฮียนเว้ากำลังปากแน่เนาะ เพิ่นก็สิแล่นเอาตามตูดหลานหั้นแหละพี่น้องเว้ย เพราะว่าแม่ย่าก็เมื่อยแน่ เพิ่นก็เลยแบบว่า บางมื้อก็เอาไปซอย เอาไปซอยน้องอันสาวใบเฟิร์นเนาะ น้องบิวเนาะ แต่บัดนี้เพิ่นก็เอาไปกับพ่อปู่เนาะพี่น้อง เพราะเฮือนสาวใบเฟิร์นก็สิฮกๆ นี่เด้อพี่น้อง เพราะว่าทางหน้าบ้านก็สิมีราวเสื้อผ้าแบบเวลาฝนตกฝนหยังแล้วเฮาสิเอามาไว้หน้าบ้านเนาะ ตากมันข้างนอกหั้นแหละ แล้วบัดนี้เพิ่นก็เอาไปกับพ่อปู่ พ่อปู่ก็ไปนำมื้อนี้เนาะ เพราะว่าเพิ่นคิดฮอดหลานหั้นแหละพี่น้อง อยู่กับหลานน่ะมีแฮงเนาะ ได้หยอกหลานเว้ากับหลานนี่หยังนี่แหละ มันก็แบบมันอุ่นนะพี่น้อง ถือว่ามันแบบอบอุ่นเนาะ <laughs> มีเด็กน้อยเว้านำ และนี่กะสาวเฟิร์นกะกำลังแบบปั่นเครื่องซักเสื้อผ้าอิหยังให้เพิ่นแหละ เพราะว่าแป๊บเดียวสวดตะกร้าเต็มตะกร้าคู่มื้อคู่มื้อพี่น้อง แป๊บเดียวเนาะ บ่อยากสิเว้า เพราะว่าเพิ่นแบบว่าเฮาบ่ได้ใส่เพิดให้เนาะ กลางตอนเว็นหั้นนะ เฮาก็สิใส่แบบกางเกงส่งอิหยังให้ แป๊บเดียวก็เหี่ยว แป๊บๆ ก็ได้ซักอีกแล้ว พอเฮาตากเครื่องหยังแล้ว เฮาก็สิไปเฮือนน้องน้ำผิงเนี่ยพี่น้อง เพราะว่ามื้ออื่นเพิ่นสิผูกแขนเนาะ แต่ว่ามื้อนี้บ่ฮู้ว่าเพิ่นมีหยังให้เฮ็ดหรือบ่เนาะ แต่ว่าสาวทองสายกินนี่จักไปทางใดมื้อนี้ มื้อเช้านี่เพิ่นเห็นเพิ่นอยู่เนาะ เพราะว่าเพิ่นลงใส่บาตรมื้อเช้าเนาะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันศีลใหญ่เด้อพี่น้อง เป็นวันพระใหญ่เนาะ เห็นเพิ่นอยู่วัด แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้ขึ้นมาเฮือนสาวใบเฟิร์นเนาะ ปกติเพิ่นก็สิขึ้นมาอยู่เฮือนสาวใบเฟิร์นก่อน แล้วเพิ่นก็จั่งสิมาเฮือนเพิ่นเนาะ บัดนี้เพิ่นบ่มา เพิ่นพามาเฮือน เพิ่นว่าจักไผรออยู่เฮือนเนาะ บ่ฮู้คือกัน <laughs> แม่เพิ่นว่าแม่เพิ่นไปเล่นนำจั่งซี้นะ ก็มีน้องสายทิพย์มานำมื้อเช้านี่ น้องบิวบ่อยู่แล้วก็เงียบเนาะ ถ้าน้องบิวอยู่นี่ก็เสียงนี่ อุ้ย เสียงแบบเสียงดังเลยนะ เด็กน้อยผู้เดียวนะ แต่ว่าแม่ย่าเพิ่นแพง แพงแฮง ฮ้ายก็บ่ได้ เว้าก็บ่ได้เนาะ ฮ้ายเด็กน้อยนี่ก็แบบ เอาละ ฮ้ายเฮาก่อนเลยหั้นนะ แบบว่าบ่อยากให้เว้าหลานเพิ่น เพิ่นแพงแฮง หลานผู้นี้เนาะ เพิ่นก็มีหลานผู้เดียวแหละพี่น้อง กำลังแบบว่ากำลังฮักกำลังแพงเนาะ กำลังสอนหยังก็ได้เบิดทุกอย่างหั้นแหละ แบบว่าเพิ่นยังบ่มีหลานหลายคนเนาะ หาก็มีคนเดียวนี่ คนแรกเลย เพิ่นฮักหลานเพิ่นแพงแฮงหั้นนะ กะหน้าตาก็คล้ายเพิ่น คือคันจมูกเนาะ ขอโทษขออภัยหลาย แบบคือแม่ย่าเนาะ แม่ย่าเป็นคนเลี้ยง กะเลี้ยงนำแน่ อยู่กับสาวใบเฟิร์นแน่สิเนาะ มันก็สิแดดๆ ร้อนๆ แน่พี่น้อง เฮาก็สิมาตากเครื่องน้องบิวนั่นแหละ ปั่นหากะแล้วเนาะ มื้อนี้มันมีแต่กางเกง เสื้อบ่หลายเนาะ เพราะว่าเสื้อเฮาปั่นไปแล้ว ยังเหลือแต่กางเกงเนาะ เฮากะตากเครื่องน้องบิวกันเด้อพี่น้อง มันก็สิก้มๆ ก้มๆ เงยๆ นี่เด้อ นี่ก็สิเป็นเสื้อน้องบิวเนาะ ส่วนหลายสาวใบเฟิร์นบ่ค่อยได้ซื้อเสื้อให้น้องบิวเนาะ เพราะว่าส่วนหลายก็มีแต่คนอื่นซื้อให้ สิเป็นแม่ย่าบ่ หรือน้าสาวบ่ หรือเป็นป้าบ่จั่งซี้เนาะ กางเกงแบบนานๆ เฮาจั่งได้ซื้อให้ ส่วนหลายก็มีแต่มีหมู่เนาะ หรือว่าเพื่อนนั่นแหละ เพิ่นฝากมาแต่ไทย ฝากมาให้น้องบิวเนาะ แบบว่าเป็นเสื้อลูกสาวเพิ่นจั่งซี้นะ เสื้อแบบเสื้อมือสองจั่งซี้ แต่ว่ามือสองมันก็ยังใหม่อยู่ มาเก่านำน้องบิวเนาะ น้องบิวเพิ่นใส่แป๊บเดียวพี่น้อง แต่ส่วนหลายเครื่องอยู่ไทยมันก็สิงามกว่าอยู่บ้านเฮาเนาะ เสื้อซิ่งน้องบิว แม่ย่าเพิ่นซื้อมาให้มื้อนั้นเนาะ อันนี้เป็นชุดของมันเนาะ แต่ว่าส่วนหลาย ส่วนใหญ่ฮะ น้องบิวใส่บ่ได้เนาะ แม่ย่าซื้อมาก็บ่ได้เบิ่งหลานเลยว่าหลานตัวน้อยหรือตัวใหญ่เนาะ เสื้อน้อยกว่าหลานอีกพี่น้อง นี่สิเป็นเสื้อแขนยาว พ่อเตียงซื้อให้ พ่อเตียงเพิ่นซื้อให้เนาะ ส่วนหลายก็เป็นพ่อเพิ่นซื้อพี่น้องเอ้ย สาวใบเฟิร์นบ่ได้ค่อยไปตลาดเนาะ บ่ได้ค่อยไปไสนะ แล้วก็พ่อเพิ่นซื้อมาให้จั่งซี้แบบนี้ เสื้อแขนยาวเนาะ สาวใบเฟิร์นน่ะตุนดื่มพี่น้องไปตลาดเนาะ บ่ค่อยได้ไป เลือกเครื่องใช้เครื่องสอยเบิดนี่ก็สั่งบ่เตียงซื้อมาให้ ว่าน้องบิวเพิ่นบ่ค่อยอยู่กับไผเดี๋ยวนี้ อันนี้คือเสื้อ เสื้อแม่ทองเพิ่นซื้อให้เนาะ สาวทองสายกินแต่เพิ่นซื้อให้แต่โดนนะพี่น้อง แต่น้องบิวยังบ่ได้ย่างเนาะ ตอนนี้ก็ยังใส่ได้อยู่พี่น้อง เพราะมันเป็นผ้ายืด เป็นเสื้อเวียดเนาะ นี่กะน้องบิวมักคักเสื้อตัวนี้ เพิ่นมักเนาะ เสื้อกระดิ่งบ่ เสื้อกระแล่ง นุ่งแล้วเย็นดีเนาะ ใส่ตัวนี้ไปแม่นยายเลย ยายบิว อันนี้คือป้าเพิ่นซื้อให้พี่น้อง ป้าบุญเนาะ เสื้อนี่ เพิ่นก็มักตัวนี้ เวลาอาบน้ำแล้ว เฮาถามว่าใส่เสื้อตัวใด เพิ่นมาจับเลยเสื้อตัวนี้เนาะ ถ้าตัวใดเพิ่นมักเพิ่นก็สิใส่บ่อยๆ พี่น้อง ใส่เรื่อยๆ เนาะ ถ้าตัวใดเพิ่นบ่มัก เฮาจับให้ก็เพิ่นก็ดึกถิ่ม อันนี้คือป้าเย็นตัวนี้เนาะพี่น้อง ป้าแม่น้ำทรายเนาะ ไปซื้อให้แต่ตอนยังน้อยๆ ไปแหละ ตอนนี้ก็ยังใช้ได้อยู่ แต่ว่ามันอยาก ผ้ามันบ่ยืดตัวนี้เนาะ อยากคับๆ แน่แล้ว เสื้อไผเนาะ อันนี้เสื้อเอื้อยเดียวเนาะ เพิ่นอยู่ฮ้านมินิมาร์ท เซเว่น เซโน่เด้อพี่น้อง ซื้อเครื่องฮ้านเพิ่นเป็นประจำเนาะ น้องบิวใส่กระสิ่งเลย อันนี้คือกางเกง กางเกงน้องบิวเพิ่น ส่วนหลายกางเกงสีขาวนะ แป๊บเดียวเปื้อนเนาะ เอาใส่ให้เตอร์ก็บอกพี่น้อง จักสิใส่แบบใดมันสิออกเนาะ อันนี้กางเกงมาแต่ฝั่งไทย มาแต่ประเทศไทยเลยตัวนี้ มีแม่คนหนึ่งเพิ่นฝากมาให้น้องบิว แต่โดนเติบแล้วเนาะ นี่ทองเพิ่นซื้อให้แต่โดนเลยนี่กะแม่นอันนี้คือกัน ซื้อให้สองชุด สีคือกันเลยเนาะ สีชมพูกับสีเหลือง เพิ่นมักมักสีชมพูนี่ สีชมพูแล้วก็ สีหยังเนาะเพิ่นมักสีแดงพี่น้องแต่ว่าเฮาซื้อมาให้ทุกสีเนาะเพิ่นซื้อมา เสียงสาวใบเฟิร์นกับสีโบราณนี่เด้อพี่น้องตั้งกล้องอยู่ไกลไกลเติบเนาะ อันนี้ก็กางเกงมาแต่ประเทศไทยพี่น้อง กระโปรงของแม่ย่าเพิ่นซื้อให้หลานเนาะ อันนี้ก็จะเป็นกางเกงป้าเพิ่นซื้อให้คือกันนี่พี่น้องป้าเย็นเนาะ นี่ก็แม่ย่าเพิ่นซื้อคือกันนี่ก็ได้ กางเกงตัวนี้จำได้ตั้งแต่น้องมิวเกิดพุ่นเด้พี่น้องเอ้ยนี่ แต่ตอนนี้ยังใส่ได้อยู่เนาะ เป็นชุดที่เฮาเว้าเมื่อกี้นี่เนาะ นี่ก็กางเกงป้าเพิ่นซื้อให้ ไปตลาดแล้วแบบเห็นเสื้อผ้าเด็กน้อยเนาะพี่น้อง เป็นตาฮักตาแพงเนาะเพิ่นก็ ซื้อมาฝากหลาน แม่ย่าก็ถามแม่ย่าไปตลาดนี่ก็ ชุดสองชุดสามชุดบางเทื่อเนาะ บ่ขาด จะไปตากเครื่องแล้วก็สิไปเฮือนป้าเนาะ สิแวะเอาน้องบิวก่อนตอนนี้ก็ตากเครื่องน้องบิวแล้วเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง เสื้อผ้าของเพิ่นเนาะแต่ว่ายังบ่เบิดเด้อนี่นุ่งสองสามมื้อหนึงพอดี ตากพอดีได้ลาวหนึงเด้อผู้ แป๊บเดียวเนาะ ข้างล่างเฮาก็สิเป็นต้นชมพู่เนาะพี่น้อง บ่าวเตียงเพิ่นซื้อมาปลูกเนาะ เพิ่นนี่ก็มักปลูกต้นไม้ต้นตอก แต่ว่ามีช่วงนี้แหละที่เพิ่นบ่อยู่ บ่ค่อยอยู่ มีแต่ไปก็ไปเนาะ แต่เพิ่นก็เลยบ่ได้ค่อยซื้อมาปลูก นี่เพิ่นปลูกหาก็ได้ 2 ปีพี่น้อง ให้เบิ่งใกล้ๆ เนาะ ต้นชมพู่ ปีหนึ่งเป็นสองเทื่อเนาะ ต้นนี้เนาะ เป็นก็แต่ปลูกปีแรกเลย หมาก เป็นหมากสีแดงเนาะ แซ่บ สีแดงมันแบบออกหวานๆ นะ หวานๆ หอมๆ เนาะ สาวใบเฟิร์นก็มักกินเนาะพี่น้อง แต่ว่าเอาไปปลูกอยู่นาบ่ติดเนาะ ติดแต่มันบ่งาม แบบว่ามันกกมันบ่สมบูรณ์เนาะ แต่ว่ากกนี่สมบูรณ์แฮงเลยเนี่ย งามเขียวเลย ปลูก 2 ปี เครื่องเฮือนเลยพี่น้อง เป็นหมากนี่รกๆ เนาะ แบบสิลือเลย แบบแดงเต็มต้นเลยหั้นนะ สิดื้อไปสิว่ามันหยังเนาะ คือสิดื้อเนาะ แล้วก็สิมี สิให้เบิ่งเนาะ เลาะตามหน้าบ้านให้เบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นต้นมะนาวเนาะ ต้นมะนาวของบ่าวเตียงเพิ่นแหละ นี่ก็มักปลูก นี่ก็มาแต่นาของแม่สาวใบเฟิร์น อยู่นาเพิ่น นาหลงเพิ่นเนาะ เพิ่นไปตอนกิ่งเอาแต่ก่อนพุ้นนะ เพิ่นมักหาตอนกิ่งอันนั้น ตอนกิ่งอันนี้ มักคักบ่าวเตียงนะ ปลูกต้นไม้ต้นตอกเนาะ แต่ว่าตอนนี้เพิ่นไปหาซื้อต้นทุเรียนมาปลูกอยู่ แต่ว่าต้นทุเรียนก็แพงเนาะ แต่ว่าปลูกบ่ฮู้ว่าสิได้กินหรือบ่ได้กิน ส่วนหลายหาปลูกอะบ่ได้กินดอก เพราะว่าบ้านเฮามันแดด มันแดดเนาะ แดดฮ้อน มันแล้งอิหยังแหละ มีต้นมะนาวสองต้นอยู่นี่เนาะ หน้าบ้านเฮา ก็เริ่มเป็นหมากแล้ว เป็นหมากสองสามรอบแล้วเนาะ หมากมันก็เริ่มใหญ่แล้วพี่น้อง มีหลอกนำ ถ้าเฮาแบบว่าฉีดยาฉีดหยังใส่มันก็คือสิงาม ปกติมันสิมีบ้งเลยนี่ บ้งกระเด็นน่ะ พี่น้องจักอยู่บ่บ้งกระเด็น <laughs> บ้งกระเด็นตัวใหญ่ๆ ส่ำโป้มือเนาะ เฮาก็ยันยาก นี่พี่น้อง หมากมันกำลังใหญ่ ปิดไปได้หมากหนึ่งเนาะนะ มีหลายหมากอยู่เนาะนี่ เพิ่นมักปลูกเนาะ บ่าวเตียงเพิ่นนะ ปลูกใส่โอ่งเด้อพี่น้องเอ้ย เพิ่นปลูกมาปลูกใส่แอ่งแบบนี้นะ ใส่แอ่งใส่โอ่ง แล้วก็มีตีนรถเนาะ เพิ่นเอาใส่วงกลมไว้ มาหมากนี่ใหญ่แล้วพี่น้อง สาวใบเฟิร์นก็บ่ได้ใส่รองเท้าเนาะ นี่ก็ต้นหมากสีดาพี่น้อง จักหมากสีดาคือหมากฝรั่งเนาะ แม่ย่าเพิ่นห้านออกเลย ไปตัดถิ่มเลยเนาะ เพราะว่ามันหก เป็นหมากก็มันบ่แซ่บ มันบ่คือหมากสีดาอยู่ไทยเนาะ อันนี้ก็หมากนาวพี่น้อง มันเป็นหมากนาวสีเนาะ บ่แม่นหมากนาวแป้นเนาะ แม่นบ่ หมากนาวสีกับหมากนาวแป้นคนอ่านบ่พี่น้อง สาวใบเฟิร์นก็บอกกับผิดๆ ถูกๆ เนาะ อันนี้มัน ถ้าอันนี้เด้ อันนี้ก็สองหมากพี่น้อง หมากนาว ถ้ามันใหญ่นี่ส่ำกำปั้นนี่เนาะ หมากนาวนี่ ถ้ามันแบบว่าต้นมันสมบูรณ์เนาะ อยู่นาของแม่สาวใบเฟิร์นค่ะ หลาย เพิ่นเอามาขายอยู่ มาขายก็บ่แพงเนาะ เต็มถุงก็ 2,000 กีบพี่น้อง ถุงใหญ่เนาะ หมากก็หมากใหญ่ๆ มีแต่หมากใหญ่ๆ เลยเนาะ อันนี้บ่าวเตียงเพิ่นไปตอนเอากิ่งมันมาปลูก ก็ใหญ่ไวพอสมควรอยู่พี่น้อง อันนี้ปลูกประมาณปีหนึ่งหรือ 2 ปีนี่แหละ เป็นหมากรกคักอีหลี อันนี้ต้นชมพู่นี่ พอเอามาปลูกอยู่เนาะ ต้นมันบ่สูงบ่ใหญ่ปานใด เพราะว่าเฮาซื้อเอาแบบเป็นกิ่งมันมาเนาะ เพิ่นที่ว่าเพิ่นตอนกิ่งเอาแล้วนะ มาปลูก ใบมันก็หอมๆ พี่น้อง หอมแบบอยากกินหมากมันเลยนะ หมากมันก็แซ่บเนาะ หมากมันก็ต้นบ่ใหญ่ หมากมันก็พอสมควรกับต้นมันเนาะ อันนี้ก็ หกคักอีหลี นี่ก็หน้าบ้านเนาะ นี่ก็เฮือนป้า มื้อนี้เพิ่นมาอยู่ แต่เพิ่นไปมื้อหน้าแล้วเนาะ ฮ้อนอีหลีพี่น้องเอ้ย เตียงยังบ่ได้ออกมื้อนี้เนาะ ตอนเช้าๆ นี่แหละ บรรยากาศก็แดดฮ้อนคือเก่า ฝนบ่ตกเนาะ แต่ว่าดีแต่มีลมเย็นแน่มาทางนี้ มันเป็นรถบ่าวเตียงเพิ่น 7788 เนาะ ทะเบียนเพิ่น ไผอยากซื้อเลขซื้อเด้อพี่น้อง ถ้าไผมักซื้อเลขเนาะ สาวใบเฟิร์นเคยซื้อแต่บ่ถืกพี่น้องเอ้ย มักซื้ออยู่แต่ว่าบ่ค่อยถืกเนาะ ถ้าถืกรางวัลที่ 1 คือสิแบบโชคดีเลยแหละพี่น้อง ตอนนี้กะสาวใบเฟิร์นกะสิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง ถ้ามักคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องของเฮาเนาะ สาวใบเฟิร์นกะสบายดีพ่อแม่พี่น้อง